ด่วนรับสมัครรปภหรือพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำหน่วยงานคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับรับผู้หญิงแค่แปดคนเท่านั้นนะครับส่วนผู้ชายรับแค่สิบคนเท่านั้นนะฮะปฏิบัติงานที่คลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรายได้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทถึงหกร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อวันนะฮะทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์ถ้าไม่หยุดได้ โอ ที สองแรงนะ โอ ที สองแรงก็คูณไปเลยห้าร้อยห้าสิบเก้าคูณสองนะฮะถ้าเรามาทำงานวันหยุดหรือวันทำงานถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้สองแรงเหมือนกันนะฮะเงินออกทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะครับใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะฮะสูงสุดห้าร้อยบาทเลยนะครับ ค่าเดินทางที่เบิกได้นะครับก็จะมีเป็นตั๋วรถไฟแล้วก็ตั๋วรถทัวร์นะครับก็ให้เก็บตั๋วโดยสารไว้ดีๆนะฮะสามารถเบิกคืนได้นะใครที่มาแล้วตังไม่เยอะทุนไม่เยอะนะครับก็สามารถเบิกเงินฉุกเฉินได้นะฮะ ก็หน้าที่ลักษณะงานทำอะไรบ้างนะครับก็ บางจุดนะครับก็อาจจะได้อยู่ตามป้อมแลกบัตรนะฮะบางจุดก็จะได้โบกรถเข้าลานจอดบางจุดก็อาจจะได้ตรวจรถขนสินค้านะครับ ตรวจซีลด้านหลังรถนะครับบางจุดก็อาจจะได้เดินตรวจในเขตบริเวณคลังสินค้านะครับ อคอยสแกนจุดทั่วไปนะฮะก็ตามหน้าที่ของรักษาความปลอดภัยนะครับ งานง่ายๆสบายๆนะครับ รายได้ตั้งห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับสูงสุดอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อวันนะครับมีเบี้ยขยันให้ด้วยนะครับห้าร้อยบาทต่อเดือนคุณสมบัตินะรับทั้งชายและหญิงนะฮะรอบนี้ปกติจะรับเฉพาะผู้ชายผู้หญิงเต็มมาเป็นปีแล้วนะครับเพิ่งเปิดรับครั้งแรกเลยนะฮะในรอบปีนะผู้หญิงรับเพิ่มแค่แปดคนเท่านั้นส่วนผู้ชายรับเพิ่มแค่สิบคนเท่านั้นเริ่มสัมภาษณ์ในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเริ่มสัมภาษณ์แปดโมงนะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรเข้ามาผมได้เลยก่อนที่จะเต็มนะฮะรับจำนวนจำกัดนะฮะ โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ หรือจะใส่เบอร์ผมลงในช่องเบอร์โทรได้เลยนะครับทักไลน์เข้ามาแจ้งว่าสนใจสมัครรปภคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะเดี๋ยวผมจะส่งแบบสอบถามให้นะครับให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาและก็เบอร์โทรศัพท์ให้ผมทางไลน์เน้นย้ำนะฮะห้ามหรือไม่ต้องส่งเอกสารมานะครับให้พิมพ์แจ้งเป็นข้อความง่ายๆมาเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะต้องประสานกับทางผู้ว่าจ้างนะครับแล้วก็คุณสมบัตินะครับรับอายุตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดปีจนถึงสี่สิบห้าปีผู้หญิงส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปส่วนผู้ชายส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปนะครับวุฒิการศึกษามสามขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ จะต้องไม่มีคดีความมานะครับคดีความถ้าใครเคยมีคดีเสพนะฮะ คดีเสพเนี่ยก็สามารถสมัครได้แต่จะลงในสนามบินไม่ได้นะครับหน่วยงานที่ลงได้ก็จะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้านะฮะก็ประมาณนี้นะแล้วก็สวัสดิการของทางบริษัทมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมนะฮะก็งานรปภในสนามบินจะอบรมทั้งหมดสิบวันนะครับแบ่งเป็นภาคทฤษฎีห้าวันแล้วก็ภาคปฏิบัติอีกห้าวันภาคทฤษฎีนะครับจะยังไม่ได้รับค่าจ้างแต่ทางบริษัทจะมีอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยงนะครับอบรมภาคทฤษฎีเสร็จห้าวันนะครับก็อบรมต่อเป็นภาคปฏิบัติทางบริษัทก็จะเริ่มจ่ายค่าจ้างในช่วงที่อบรมภาคปฏิบัตินะครับอบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะแล้วก็ค่าเดินทางก็สามารถเบิกได้สูงสุดห้าร้อยบาทนะครับก็ให้เก็บตั๋วโดยสารไม่ว่าจะเป็นตั๋วรถไฟแล้วก็ตั๋วตั๋วรถทัวร์ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็บ้านพักฟรีสองเดือนนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะห้องพักรวมกันห้องละ สามถึงสี่ คนนะครับแยกชายหญิงนะฮะ อ่าไม่ต้องฝันหวานนะสำหรับผู้สมัครผู้ชายนะให้แยกห้องชายหญิงนะฮะ แล้วก็ ฟรีค่าฝึกอบรมนะครับอบรมฟรีทางบริษัทออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะมี ฟรีอาหารระหว่างฝึกอบรมนะครับแล้วก็เงินเดือนจะออกทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะครับแล้วก็มีเงินเบิกล่วงหน้าให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ทุนมาไม่เยอะนะครับแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็ เอ ที เอ็ม ฟรีมีประกันสังคมมีประกันอุบัติเหตุแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีด้วยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผู้หญิงรับเพิ่มแค่แปดคนเท่านั้นส่วนผู้ชายรับเพิ่มแค่สิบคนเท่านั้นนะครับเต็มแล้วเต็มเลยนะครับรอบนี้จะเริ่มสัมภาษณ์ในวันจันทร์ที่แปดธันวาคมที่จะถึงนี้นะฮะเริ่มสัมภาษณ์ตอนแปดโมงเช้านะครับแล้วก็สัมภาษณ์เสร็จนะฮะก็อบรมต่อนะฮะแบ่งเป็นภาคทฤษฎีห้าวันแล้วก็ภาคปฏิบัติอีกห้าวันนะครับอบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่มาจากต่างจังหวัดก็สามารถเข้าบ้านพักได้เลยนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมนะฮะสามารถเข้าบ้านพักได้เลยนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับสามารถทำเรื่องเข้าหอพักได้นะครับก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจรปภประจำคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับรับวุฒิการศึกษาม สามขึ้นไปอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีนะฮะผู้หญิงส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าผู้ชายส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะฮะหรือจะใส่เบอร์ผมลงในช่องเบอร์โทรได้เลยนะครับแจ้งว่าสนใจสมัครรปภประจำคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับแจ้งมานะฮะเดี๋ยวผมจะส่งแบบสอบถามให้นะฮะให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ผมทางไลน์นะฮะ ขอรับสายแป๊บ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ใช่ไอ้ที่ลง TikTok ใช่ไหมคะเนี่ยที่หา
อ๋อใช่ครับสมัครรปภใช่ไหมครับ
ไหว อ๋อรปภคงไม่ได้นะคะเป็นผู้หญิงอีก
ครับผู้หญิงรปภรับอยู่ครับพี่จะสมัครตำแหน่งอะไรครับ
เออตำแหน่งแม่บ้านไม่มีเหรอคะ
แม่บ้านเต็มแล้วครับพี่เต็มตั้งแต่วันแรกที่ลงคลิปเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้รับแต่รปภนะครับ
อ๋อ
ครับครับสวัสดีครับ
เจ้าเจ้า
ครับ แม่บ้านเต็มเร็วมากนะครับแต่ว่ารปภก็เต็มเร็วเหมือนกันนะครับรปภหญิงนะฮะส่วนรปภชายก็รับเรื่อยๆนะฮะโอเคถ้าใครสนใจนะครับโทรเข้ามาผมได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนยังไม่สนใจหน่วยงานนี้นะครับก็รอหน่วยงานถัดไปนะครับก็มีหน่วยงานทั่วกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองมีหมดทุกที่เลยนะฮะมีหน่วยงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานทั่วกรุงเทพและทั่วสมุทรปราการนะครับหรือถ้าใครยังไม่สนใจหน่วยงานนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและก็พี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับหรืออาจจะมีญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานอยู่แชร์คลิปนี้ส่งคลิปนี้ไปให้เขาได้เลยนะฮะเพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ